ทุกคนว่านี่คืออะไรคะ ให้ทาย ให้ทาย ให้ทายว่านี่คืออะไร เราแกะมาแล้วได้แบบนี้นะคะ ให้ทายค่ะ ทุกท่านว่านี่คืออะไรคะ เราจะนำไปต้มนะคะ นำไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ มันคือ หน่อข่านะคะ ยอดอ่อนของข่านะคะ หน่อข่า ยอดอ่อนๆนะคะ เรามาแกะ นำไปต้มจิ้มน้ำพริกนะจ๊ะ เอามาจากไหน ถามว่าเอามาจากไหนนะคะ ได้มายังไง เราไปเก็บมาเหรอ ไม่ใช่นะคะ เราไม่ได้ไปเก็บมาเองนะคะ มีคนมาฝากค่ะ มีพี่เขาไปเดินป่านะคะ เขาก็เลยเอามาฝากนะคะ <laughs> เราก็ยังไม่เคยกินนะคะ วันนี้ว่าจะลองกินครั้งแรกนะคะ ยังไม่เคยกินเหมือนกันจ้า เห็นพี่เขาว่าน่ากิน อร่อย เห็นพี่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย เราก็จะมาลองกินกัน แกะแกะให้หมดแล้วก็เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ยังไม่เคยกินเหมือนกันจ้า เห็นพี่เขาบอกว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกินอร่อยนะคะ ก็เลยจะลองไปกินดู หอมข่านะคะ หอมข่าอ่อนๆ เป็น แกะ หอมมากเลยอ่ะ หอมข่า จิ้มน้ำพริกกินสดๆแบบนี้น่าก็ก็น่าจะอร่อยนะคะ กินสดก็น่าจะอร่อย แต่กลัวเผ็ดนะคะ โอ้ วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ข้างนอกแดดร้อนมาก มาลองกิน มาลองกินดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ หอม หอมข่านะคะ จะมีรสชาติเผ็ดเผ็ด เผ็ดหน่อยๆ เป็นข่าอ่อนนะคะ กินดิบก็อร่อยนะคะ มันหอมข่าดิ แต่ถ้าคนไม่ชอบเผ็ดมันจะเผ็ดหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะเผ็ดนิดๆ หอม หอมค่ะ กินดิบก็อร่อยนะคะ ยังไม่เคยกินเลยนะคะ กินครั้งแรกค่ะ กินครั้งแรกนะคะ ก็หอมข่าดีนะคะ หอม นี่เราก็จะไปลวกกิน ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ กินดิบมันจะออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งนะคะ นี่